สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้มาดูเรื่องของตำแหน่งของคำกริยาวิเศษ เป็นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือ place de l'adverbe นะครับ เราก็จะบอกว่าเมื่อนะเอาภาษาไทยก่อนนะครับ เราก็จะบอกว่าเมื่อคำกริยานะคำกริยานะฮะวิเศษนะครับคำกริยาวิเศษ เมื่อคำกริยาวิเศษนั้น เน้นนะฮะ ประโยคนะฮะ ทั้งประโยคนะครับ เน้นความหมายประโยคทั้งประโยคเนี่ย เช่นเน้นเรื่องของสถานที่นะฮะ หรือ เรื่องเวลา หรือ เรื่องของ ความคิดเห็นนะฮะความคิดเห็น เราก็จะบอกว่าตำแหน่งนั้น ของ ตำแหน่ง ของคำกริยา วิเศษเนี่ย คำกริยาวิเศษเนี่ยนะฮะ จะ วางไว้ได้ ทุกแห่งนะครับ ในประโยค อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่า เอาคำอธิบายก่อนนะครับ ก็คือ lorsque นะฮะ lorsque แปลว่าเมื่อนะฮะ l'adverbe lorsque l'adverbe porte sur l'ensemble de la phrase phrase แปลว่าประโยคนะครับ อย่างเช่น lieu หรือว่า temps หรือว่า opinion นะครับ เราก็บอกว่า sa place est variable sa place est variable variable แปลว่าก็จะ อยู่ได้ทุกที่นะฮะอยู่ได้ทุกที่เลยนะครับ variable นะครับ เราก็บอกว่า lorsque นะแปลว่าเมื่อใช่ไหมครับ lorsque lorsque เมื่อนะครับ ก็คือ lorsque เมื่อนะครับ lorsque l'adverbe นะครับแปลว่าคำกริยาวิเศษ lorsque แล้วก็ l'adverbe นะครับ porte sur l'ensemble de la phrase นะครับ phrase แปลว่าประโยคนะครับ เช่นคำว่า lieu นะครับ สถานที่ หรือว่า temps นะครับ ก็คือเวลา หรือจะเป็น opinion ครับ opinion ก็คือความคิดเห็นนั่นน่ะ เราก็บอกว่า sa place นะครับ ก็คือ sa place Est นะฮะ Sa place est variable ก็คือตำแหน่งเนี่ยจะลื่นไหลได้นะครับลื่นไหลได้ ตัวอย่างของเรานะครับ Hier นะครับ je suis allé je suis arrivé à 7 heures นะครับ เราก็เจอ adverb คือ hier นะครับตำแหน่งของเราตรงนี้นะฮะหรืออีกประโยคนึงก็บอกว่า je suis arrivé นะครับ je suis arrivé à 7 heures hier นะครับ หรือว่า je suis arrivé hier à 7 heures นี่ก็คือตำแหน่งของ adverb สังเกตนะครับ hier อาจจะอยู่กลางประโยคก็ได้ หรือจะอยู่ท้ายประโยคก็ได้ครับ hier ก็คือท้ายประโยคก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นอันนี้ต้องเป็น je suis arrivé à 7 heures นะครับ ก็จะแปลว่าเมื่อวานนี้ ฉันมาถึงตอน 7 โมงนะฮะตอน 7 โมงนะครับ เราก็จะได้ว่า hier นะครับ hier แล้วก็เป็น je suis แล้วก็ je suis hier je suis นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น arrivé นะ arrivé je suis arrivé à 7 heures นะครับ à 7 heures ครับ อันนี้ก็คือประโยคครับ je suis arrivé à 7 heures หรือ je suis arrivé à 7 heures แล้วก็ hier นะครับ hier เมื่อวานนี้ หรือว่าอาจจะพูดประโยคว่า je suis arrivé นะครับ แล้วก็ hier à 7 heures นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคของเราตัวอย่างแรก อีกประโยคนึงเราอาจจะบอกว่า malheureusement นะครับ โชคไม่ดีโชคร้ายนะครับ malheureusement นะฮะ je ne peux pas vous répondre นะ vous répondre ก็คือหรืออาจจะบอกว่า je ne peux malheureusement Vous répondre นะครับ Je ne peux malheureusement แล้วก็ pas vous répondre หรือเราอาจจะพูดว่า je ne peux pas vous répondre แล้วก็ไว้ท้ายประโยคนะครับ malheureusement ครับ ก็คือแย่จังหรือโชคไม่ดีจังเลย ฉันไม่สามารถตอบคุณได้นะฮะคือตอบคุณได้ก็คือแจ้งคุณกลับมานั่นเองนะฮะทีนี้เราจะดูว่า adverb ของเราก็คือ malheureusement ครับก็แปลว่าโชคร้ายนะครับ หรือแย่จังโชคไม่ดีนะครับ malheureusement การอยู่กลางประโยคหรืออยู่ท้ายประโยคนะครับอยู่ท้ายประโยคครับ เราก็จะได้บอกว่า malheureusement นะครับ ก็คือ เราอาจจะต้องบอกว่า malheureusement นะฮะก็คือนะฮะ malheur นะครับ malheureuse นะ malheureusement นะครับ malheureusement นะครับ malheureusement ก็คือ malheureusement นะครับ malheureusement malheureusement ครับ จะต้องแก้ไขนิดหนึ่งนะฮะ malheureusement แล้วก็ je ne peux je ne peux pas je ne peux pas vous répondre répondre ครับ อันนี้ก็คือของเรา หรือว่า je ne peux malheureusement pas vous répondre ครับ je ne peux นะครับ แล้วก็ malheureusement je ne peux นะครับ แล้วก็เป็นmalheureusement je ne peux malheureusement vous répondre หรือ je ne peux pas je ne malheureusement pas vous répondre เป็น je ne peux pas vous répondre ครับ แล้วก็เป็น malheureusement นะครับ สรุปก็คือ adverb ชุดที่2เนี่ยจะอยู่ได้ทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งอยู่ในประโยคนะครับ ในชุดที่ 2 ของเรานะฮะ